สวัสดีสวัสดีพี่น้องตอนใบว่าย,ายพี่น้องมันีกาแมสิบไร้พักกันน้องน้อง,องหากินอยู่น้องแมสิบไล่พี่น้องสายลุยกับสายมารมาพบกันคือว่าแม่น้องกิบพี่น้อง เมสิได <languages? S 2> <Weekly. S 1> ้กะขอขอบคุณหลายๆเนาะที่ติดตามัชมเมสิได้โอวายจะอยู่พังลาวหรืออยู่พังไทยเว้ยอยู่ต่างประเทศเนาะเมสิได้ก็ขอบคุณหลายๆไปดูน้องกันมาสิได้โบปาอยู่ภายเมสิได้พี่น้องวันนี้เมน้องกิมพึ่งตึกจะลงพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องใช้ดุยมาใช้หมานเด้๋ยววันี้ใช้หมานมาหาใช้ดุยต้องหมานพี่น้องวันนี้ต้องหมานเมสิได้พึ่งสิตึกงเฮพี่น้องเอ้ยวันนี้มาเมสิได้บี่น้อมวันนี้เนาะได้อยอะวะวันนี้นะเป็นเบา ซ้อมมึงไงด้พี่น้องบาซีไลหรือบ่วไลกับไปดูน้ำกันเนาะ,ะพี่น้องเขาเจาะกำลังหื้อพี่นออ้องเยมอนั่นมันจะได้บัวป่านเออพอแล้วได้เฮ้ยเนา,า,นานะปลาเออยูใส่เน,นาะโดดลงโดลดดงเน่ยเป็นยันนยง ปลาโบปลาเข่งปลาเข่งพี่น้องเอ้สาธุตาพ่นเกงเหี้ไปยังผัวน้อยกับสาวัไทยพนพี่น้องเพิ่งฮนสาวกีบกับว่าคำพงพ่นเห็นยังละปลาโบเฮ้ยเห็นเนี่เป็นยังไรนาน่ะ

เดียวตุงยิ่งเลต้มันบุมาทั้งค่อยคุณยิก้วปากรนดินเชีแซวอยู่เล็กน้อยกะชุมโพชุ่มแมไปหาหือป้าพี่น้องปาแาแล้วดูดูยอดินี้โอนะอนไปก็มัอ ฮะพอคนไหนพอคอได้พี่น้อง Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ พนในป่าเลยพี่น้องค่อยกับได้นรงน้ำเขานะค่อยรงยากพี่น้องเลยมีแต่เขาลงนะปลาหยั่งปลา่ินะปลาดินเลยปลาเข่งปลาเข่งโอยพ่นบอกไปงหญ่พี่น้องแม่น้องกิ้เพิ่นจิ้ปลาเข่ง phơi sậy lên đây phi <laughs> nông rồi rông nhạt phi nông rông hèn phi nông anh tưởng nè เฮ้อไปิยุฮบคอนนะเฮ้อของาจนะยกขามม้อยกคว่ำด้ปะโอบเลยยกขึ้นไหมมีอยังงงกันแรกเนาะจับหนำมากอนเะไป่ตอา้า่เช่อพูดปอดได้อ่ะเด้อ่ะอ

ปในคำคเขาได้ส <mile> ่งตอก็เนี่เนี่ยพัพวกอยู่พี่พัี่ที่ไหนพวกเออนี่ที่ลุงนี่เอโอไหม่ใช่มืดกบโอโปโอโหโอโหโอนกแม่ลงโชว์กับแม่ลงกินพันหือเลยพี่น้องเอ้ย ทุ่มทิมใช่ขึ้นอาลูกแล้วพี่น้องมีแต่ทิมยิ่งพ่นธฮือวันนี้คอยก็ไม่ได้ฮือน้ำคานะพี่น้องเอ้คอยนั่งอยู่เทิงพี่พี่น้องเอ้ป้าโหลดมหาคอยป้าไขมันนะน่ะนี่พี่น้องมีแต่ทิมยิ่งเลยปน่นี้ทิมาย หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย่าแม่น้องกิบแม่น้องสุกสาวตุกตาเพิ่นมานี้ออออนคอยนำไปได้วยู้ก้ำเขาพี่น้องคอยอยู่แต่ทึ่งก็ได้ป้าพี่น้อง เบิ้งข้อ,อเสร็จแล้วกีฬาพี่น้องปากอะปากให้มันก็ได้ปลาโคก็ได้ได้ๆไอเดีพี่น้องไวกก้บอกว่จะเป็นปลาคือพวกแม่น้องกิบเขากักนมัเนี่มันจะคำ้ำน,นะนะมีเมื่อแล้วบันน,น,นี้ไม่สิบไลก็ขึ้นมาแล้วแต่น้องพี่น้องก็สิเมื่อไรนะนะเมื่อพบกันต้อเพื่อน้องพี่น้องเนาะแม่สิบไล่ก็สิปะหานึงเข้าเฮกินแล้วยัปนี้ยามมันดึก อยานิ็กน้อยอยากินข้าวพี่น้องเ้ยมันไก่พี่น้องให้นะมันไก่พูนตั้งหลายรักไงพอชิบ่ายประหาเห็ดกินหนึ่งข้าวกันพี่น้องเลยพอชิบ่ายเพิ่งกะชิล่างไผ่หนึ่งข้าวพี่น้องหนึ่งข้าวแล้วก็จงเสีหาเห็ดกินเห็ดป่าก้อยป่าพี่น้องวันนี้นะก้อยไปง่า่พี่น้องพอชิบ่ายเพิ่งกินินึ่งข้าวพี่น้อง ជាំម្រល់ពីបាន់តាន់ត្រូវើប្រើសន់ន្រើសក្រូវើននៅការដើម្រើ្រ อย่างะเพิ่นกินเห็นดอกพี่น้องเลยคนไปซื้อริบสิเห็นดอกกินนะผมก็อายคนตัดให้านเพงพี่น้องก็ไปหาเฮ็ดีออกมาทั้งนี้ตัดผมให้น้องแล้วเบาพายพี่ที่เขาสูงเลว่เหอะอายเ่นเมาที้ที่

ຊິ live ຫຸ້ນໃສ່ຫົວຄ້າພີ່ນ້ອງໄປตมໃສ່ນ້ຳຊຸບມັນແມະ เขาด้วยคือพอสิได้เพิ่นเฮ็ดแม่สิได้เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง

ເອົາເອົາໃສ່ມັນເອົ້າໄດ້ໆນີ້ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍແດ່ດຽວເພິ່ນກາຊິໄປຄັນໝາກນາວຄ້ອຍແດ່ພີ່ນ້ອງບາດນີ້ປຕດຽວແລ3ພີນ້ອງ โยปลาตัวใหญ่น้องเมสิี่ไปได้นะพี่น้องปล่อยเศร้าถงเขาได้กินน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยมันไปเบิดน้ำถ่วมมันนะพอปล่อยธรรมศาสตร์เนาะ เชยพี่น้องเลยฮัลโหลจะถามขอดอกไม้พี่น้องก้อยปลาฮะก้อยปลาเออตึกปลามาแต่ภายจะถามคอยว่ากินข้าวกับยังขอว่าก้อยปลาพี่น้องเลยเพกินจะไปนำกะทิพี่น้องเลย ป่นน้ำกะทิแล้วฮาก็จะเอาไปโคให้มันสุกก่อนนะแล้วก็ับมาให้มันเย็นฮาก็จกนะ่อยพี่น้องน้ำต้มกระเพอด,ดีนะ่น้อยป่งโคตรกระสิป่งแล้ววันนี้นะ น้ำกะทิเป็นพี่น้องเอ้ยว่ามันชุกก่อนเหาจังมาให้มันเย็นนะนะกะทิกับมันชุกเด็กพี่น้องเราจะปองไปให้มันเย็นก่อนมันเอาจะให้มันเย็นก่อนพี่น้อง ฮอนฮอน้อนฮอนฮอนไหนฮอนไหนทำแก้วหนูขอสิบได้พี่น้องแม่สิบไร่จะร้องโคกไม้พี่น้องยาเด็กโคกหนอยเอาโคกไม้มันจะเป็นยังไงคักพี่น้องเลย โคกน้อยตา้มบอกครับพี่น้องมันมีเล้โคกไม่แล้ว เป็นพงเช็คกกขวดลายพี่น้องอู้เห็นปะ ่อยปลากับค่อยก้อยได้แล้วนะแมสซี่ได้กับชิคั้งให้ดุพี่น้องเพราะว่าโมให้เขากินดิบพี่น้องเอ้ยอะคั่วคือเขาก่อนแบบนี้คั่วปลามันชุกให้เด็กน้อยกับพี่น้องเป็นเพราะเขากินดิดนะ

ก็เิมได้ก็บรินเท่าไรแล้วผมแม่พี่น้องแม่สิได้กบขอขอบคุณหลายน้องจริงิดตามครับส่งแม่สิได้ โมบายซียูฟังลาวหรืออยู่ฟังไทยไวอยู่ต่างประเทศเนาะแมซี่แรกก็ขอขอบคุณในหลายอย่าลืมก็ได้ก็แซ่ซ่องแมซี่ได้ในเลิกพี่น้องพอม,มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องคลิปเนี่ยก็เพอาะสำนี้คลิปนาพบกันใหม่นะพี่น้องเนาะ